นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมผู้ต้องหาชาวต่างชาติตามหมายจับศาลแขวงภูเก็ต ข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความหวาดกลัวหรือความตกใจโดยการขู่เข็น ซึ่งพักอาศัยอยู่ในวิลล่าหรูแห่งหนึ่ง ใกล้กับชายหาดสุรินทร์หมู่ที่ 3 ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต แต่ถูกกลุ่มผู้ต้องหาซึ่งเป็นชาวต่างชาติต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ จนทำให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองภูเก็ต 3 นายได้รับบาดเจ็บ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ก่อนที่จะมีการประกอบแล้วก็ระดมกำลังซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษหรือหน่วยสวาทนำกำลังเข้าปิดล้อมและสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้รวม 9 คน นอกจากนี้ยังตรวจยึดสิงโตขาว 2 ตัว นกแก้วมาคอ 2 ตัว และคูน 2 ตัว และแคทเมียอีก 1 ตัวนำทั้งหมดมาตรวจสอบที่มา นอกจากนี้ยังเจอของกลางเป็นไม้เท้าที่มีหัวกะโหลกรูปนก ความยาวประมาณ 1 เมตร 1 อัน และปืนพ่นควันสีดำอีก 1 เครื่อง เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการบอกนะคะว่าหลังจากได้รับการประสานจากสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตนำหมายจับของศาลไปควบคุมตัวชายชาวต่างชาติ ทางชุดปฏิบัติการเตรียมความพร้อมตรวจสอบข้อมูลที่ตั้งของวิลล่าและวางแผนสนธิกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธประจำกายรวม 10 นายเข้าไปในวิลล่าพบว่ามีกล้องวงจรปิดโดยรอบค่ะแล้วก็พบแม่บ้านเป็นคนไทยชาวต่างชาติที่มาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ จากนั้นจึงแสดงตัวเข้าขอตรวจสอบ พบว่ามีชาวรัสเซียพำนักในประเทศเกินกว่ากำหนด จึงนำตัวไปดำเนินคดีทำให้เหลือเจ้าหน้าที่เพียง 4 คน แต่ระหว่างนั้นมีชาวต่างชาติออกมาแสดงตัวและข่มขู่และเกิดเป็นเหตุตะลุมบอนกันขึ้น กลายเป็นบทเรียนในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ต้องละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นค่ะ
หลังจากที่เราได้รับหมายนะคะ เราก็ได้ทำการบ้านนะคะฟอร์มทีมกันว่าจะลงตรวจยังไงให้เราปลอดภัยนะคะเราก็เตรียมในส่วนของอาวุธแล้วแหละนะคะเตรียมอาวุธดูในส่วนของพิกัดบ้านนะคะทางเข้าทางออกเราก็เตรียมกันละทำการบ้านแล้วนะคะเราก็ รวมกำลังพลได้เนี่ยจำนวน10นายก็จะมีท่องเที่ยวนะคะ2นายแล้วก็มีในส่วนของสภ.เชิงทะเลนะคะจำนวน2นายด้วย
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมชาวอินเดียผู้ต้องหาตามหมายจับศาลแขวงภูเก็ตและจับกุมผู้ต้องหาตามความผิดฐานร่วมการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายรวม 6 คนค่ะ